อืมมันมีงานทำ มีงานทำคือให้มีสติมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกเขาเรียกว่าอานาปานสติพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เรื่องอานาปานสติ คนทั้งหลายที่ ได้ตรัสรู้เข้ามาเจริญอานาปานสติหนึ่งมันไม่โลดโผน ไม่ได้โลดโผนนะมันเย็นเย็นไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ถ้ามันคิดเราก็ระลึก ระลึกอีกระลึกระลึกถึงลมเรา ทำเล่นอย่างนั้นล่ะอยู่ที่ไหนก็ทำเล่นมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เพราะมันสงบอยู่ทั้งวันนะมันสงบเล่นๆถ้ามันคิดเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงก็ปล่อยไป เอามาอยู่ที่ลมบัดเนี่ยอยู่ที่ลมลมนี่มันมีอยู่ตลอดหรอ อืมมันจะอยู่วัดก็ดีอยู่ที่บ้านก็ดีก็มีที่พึ่งอย่างนั้น ความโลภมันก็หายไปความโกรธมันก็หายไปถ้ามันเกิดโมโหโทโสขึ้นมา มันคิดอะไรไม่ออก เอามากำหนดรู้ที่ลมหายใจพุทโธ พุทโธนะความโลภก็จะหายไปความโกรธก็จะหายไปความหลงก็จะหายไป เพราะความรู้สึกว่าโลภมัน เออมันมันไม่มีตัวตนอะไรหรอก